ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ครัวบ้านการุณพรรณีเราจะมาทำข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวสวยนะคะ แตงกวาหั่นชิ้นยาวๆหัวไชเท้าหั่นชิ้นยาวแครอทหั่นชิ้นยาวนำมาดองค่ะส่วนผสมของน้ำที่ใช้ดองนะคะก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลทรายน้ำส้มสายชู เกลือ นำมาคนให้เข้ากันนะคะ หรือคนจนละลายหมดแล้ว เทใส่ผักให้พอท่วมนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะประมาณ3ชั่วโมงนะคะแล้วจึงนำมาทำค่ะ ส่วนน้ำที่ใช้ดองผักนะคะเดี๋ยวเราจะนำมาคลุกกับข้าวค่ะเพื่อให้ข้าวมีรสชาติ เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือไส้ค่ะ ไส้ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนหมูสับนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ น้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ผงซุปเห็ดหอม ผงพะโล้ พริกไทยป่น แล้วที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ สาหร่ายค่ะ สาหร่ายแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะนำมาใช้ห่อข้าวของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นตอนการเตรียมไส้นะครับเราก็จะนำโปรตีนหมูสับนะครับ มาทอดในน้ำมันนะครับ ตามไปด้วยเห็ดหอมที่แช่น้ำแล้วหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ มีหลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่า อยากได้เมนูอาหารที่ทำจากโปรตีนเกษตรนะครับ เพราะว่าราคาสู้เลี้ยวเนี่ย มันสูงมาก แต่โปรตีนเกษตรนะครับ เราสามารถที่จะมาประยุกต์ ทำเป็นกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ ที่เขาไม่นิยมทานกันเพราะว่า โปรตีนเกษตรมันจะ มีกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะครับ ซึ่ง การที่จะแช่น้ำล้างน้ำเนี่ย มันยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับ เราก็เลยมีเทคนิคว่า นำมาทอดนะครับ เพื่อที่จะ ลดกลิ่นของตัวโปรตีนเกษตรลงนะครับ เราจะทอดจนโปรตีนเกษตรเราเหลืองกรอบเลยนะครับ เมื่อเราทอดโปรตีนตัวหนอนเราจนเหลืองกรอบนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปประมาณ1ถ้วยตวงนะครับ เพื่อทำให้ตัวโปรตีนเราหายกรอบนะครับมันจะได้นุ่มเวลาทานกับข้าวปั้นมันจะอร่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยผงซุปเห็ดหอมพริกไทยและก็ ผงพะโล้นะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสและก็ซีอิ๊วดำนะครับ จากนั้นก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ สูตรนี้จะทำคล้ายๆกับหมูหวานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ขั้นตอนไหนไม่ชัดเจนนะครับท่านสามารถเปิดย้อนหลังนะครับ ดูวิธีการทำ หมูหวานได้ครับ เราก็จะผัดไส้ให้ แห้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จแล้วนะครับ
วิธีทำข้าวห่อสาหร่ายนะคะ เราก็จะนำข้าวสวยค่ะ มาใส่กะละมังผสมนะคะ แล้วก็เอาน้ำที่เราดองพวกแตง มาเทใส่ค่ะ เพราะมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะให้ทั่ว ข้าวควรจะเป็นข้าวสวยนะคะ ที่ มีความอุ่นนะคะ อย่าร้อนมาก แล้วก็ อย่าเย็นจนเกินไปค่ะ เมื่อคลุกจนทั่วแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เพื่อให้ข้าวมันดูดเอา น้ำ ที่เราผสมลงไปนะคะเข้าไปในตัวข้าวค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันนะคะ การทำข้าวห่อสาหร่ายนะคะเราจะต้องมีแผ่นไม้แบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านที่ ขายของญี่ปุ่นนะคะมือสอง จะช่วยให้การห่อได้สะดวกขึ้นค่ะแน่นขึ้นนะคะ เอาสาหร่ายแผ่นออกมาค่ะ ควรจะหั่นด้านเงานะคะมันจะมีด้านเงากับด้านด้านค่ะ หั่นด้านเงาออกข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ตักข้าวค่ะใส่ แผ่ให้กว้างประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ตอนนี้เราต้องการ ข้าวห่อสาหร่ายม้วนใหญ่ม้วนเล็กก็ขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะที่จะทำ เสร็จแล้วเราก็หยิบแตงกวาค่ะวาง แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็แครอทค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยไส้นะคะ ถ้าบางคนขี้เกียจยุ่งยากทำไส้นะคะจะใช้เป็นโปรตีนทอดเฉยๆก็ได้ค่ะหั่นเป็นชิ้นยาวๆแล้วก็วางเรียงลงไปนะคะหรือบางคนถ้าทานมังสวิรัติก็ทำเป็นไข่เจียวเลยค่ะหั่นเป็นเส้นแล้วก็วางลงไปนะคะ ที่สำคัญคือมือเราต้องแห้งและสะอาดนะคะ วิธีม้วนค่ะ กดนะคะเพื่อให้เกิดความแน่นของข้าวค่ะ กดแรงพอประมาณนะคะอย่าถึงกับบี้ลงไปนะคะเดี๋ยวไส้มันจะทะลักออกหมดค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไม้ไผ่นะคะ ไป เพื่อให้มันห่อกันได้แน่นขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะส่วนที่เกินออกไปเราก็เก็บ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมาวางบนเขียงค่ะ นำมาวางบนเขียงนะคะที่เราจะหั่นค่ะ สิ่งสำคัญก็คือนะคะ มีดค่ะจะต้องคม แล้วก็แห้งนะคะ เราจะต้องมีผ้าชุบน้ำ บิดหมาดๆนะคะไว้ข้างๆด้วยเพราะว่าบางทีเราตัดไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะมันจะเลอะข้าวค่ะทำให้การตัดชิ้นต่อไปมันไม่สวยนะคะเราก็จะต้องเอาผ้าชุบน้ำนั้นเช็ดมีดให้สะอาดก่อนนะคะ หรือบางทีเราอาจจะใช้เป็น ฟองน้ำสะอาดๆก็ได้ค่ะ เราก็จะมาหั่นข้าวห่อสาหร่ายของเรากันนะคะ หั่นชิ้นพอคำค่ะ หัวท้ายอาจจะไม่สวยนะคะเราก็อาจจะ ทานเองค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ไส้อยู่ตรงกลางนะคะเราก็แผ่ข้าวบางๆแล้วเราก็ ให้กว้างอีกหน่อยค่ะพอดีอันนี้เราทำไม่กว้างนะคะไส้ก็เลยจะอยู่ด้านข้างค่ะ พอมีดเราเริ่มไม่สวยนะคะมันติดพวกเศษอาหารค่ะเราก็เช็ดกับผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็มาหั่นต่อค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะ ข้าวห่อสาหร่ายของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องฝึกการห่อข้าวหน่อยค่ะ เหมือนวันนี้คนทำก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะคะ ก็เลยห่อข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราอยากจะให้ไส้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะต้องแผ่ข้าวให้กว้างออกไปประมาณครึ่งแผ่นสาหร่ายค่ะ เพื่อให้มันม้วนกลับมาห่อไส้ได้นะคะ แต่เราทำกินกันเองค่ะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ส่วนตัว ซอสที่เรานำมาจิ้มกับข้าวห่อสาหร่ายนะคะ บางคนก็จะใช้โชยุค่ะ แต่เรารู้สึกว่ามันเค็มเกินไปค่ะ เราก็เลยมาใช้ตัวทาคุมิสีม่วงนะคะ ซึ่งมันจะมีความเค็มน้อยแล้วก็มีรสหวานนิดๆค่ะ แล้วเราก็จะต้องมีวาซาบินะคะ ผงสีเขียวๆนั่นแหละค่ะ ช่วยเพิ่มความเผ็ดฉุนให้กับข้าวห่อสาหร่ายของเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่มีวาซาบิก็พริกขี้หนูเขียวแบบไทยๆนี่แหละค่ะ หอมอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ ครัวบ้านการุณพรรณีนะคะ สวัสดีค่ะ